เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้ จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวละครซิงฉิวสาย Full Support ตัวละครซิงฉิวผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้ว เป็นคลิปแนะนำตัวละคร นะครับ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นอะไรที่เจาะลึกขึ้นเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ ก่อนอื่นถ้าสมมุติว่าคุณจะเล่นเป็นสายโจมตี นะครับ ก็จะใส่ประเภท ตอนนี้ Artifact น้ำยังไม่มา แล้วก็ต้องปล่อยไปก่อน
名月や
ก็จะเป็นพวก
夜を独歩す傍らに、
4 Gladiator ถ้วยน้ำนะครับหรืออาจจะเป็น2
悪竜バスもまた一興。
Noblesse 2 Gladiator แล้วแต่ว่าคุณจะใส่ นะครับ แล้วก็ใส่ถ้วยน้ำเหมือนเดิม แต่ว่าอันนั้นเอาไว้ก่อน ผมไม่ได้คุยถึง สาย damage อันนี้จะคุยถึงสาย support นะครับ สาย support เนี่ย จะใส่ artifact เซตเหมือนกันนะครับ ก็คือใส่4 Noblesse ครับ เป็นตัวนี้เลย Noblesse 4 ชิ้น 2 ชิ้นเพิ่มความเสียหายถ้าไม้ตายขึ้น 20% ก็คือซิงฉิวเนี่ยจะแรงขึ้น 20% เมื่อใช้ไม้ตาย เมื่อไม้ตายของซิงฉิวแรงขึ้น 20% แต่ว่าถ้าเป็น 4 เนี่ย หลังจากใช้ไม้ตายปั๊บจะเพิ่มพลังโจมตีของตัวละครทั้งหมด 20% นะครับ เป็นเวลา 12 วินาที โดยพื้นฐานแล้วซิงฉิวถ้าเล่นสาย support เราจะไม่ค่อยเอาซิงฉิวออกมายืนบู๊นะครับ ดังนั้น พื้นฐานซิงฉิวจะเลือดเต็มตลอดเวลาหรือเกือบเต็ม ดังนั้นผมจะให้ซิงฉิวเลือกใส่ อาวุธ นะครับตัวนี้นี่ครับ ผมให้ซิงฉิวใส่อาวุธ 3 ดาว Harbinger of Dawn ดาบ 3 ดาวอันนี้ มี op ที่สวยมาก ถ้าเทียบกับดาบ 3 ดาวตัวอื่นๆก็คือมันจะมีความแรงคริ 38 นะพลังโจมตีไม่เยอะก็แค่ 309 ขัด 5 เมื่อพลังชีวิตสูงกว่า 90% อัตราคริจะเพิ่ม 28% พูดง่ายก็คือถ้าถือดาบเล่มนี้แล้วอัตราคริกับ crit damage ของซิงฉิวจะสูงมากถ้าเลือดสูงกว่า 90% และด้วยความที่เป็นตัวละครที่ยืนอยู่แนวหลัง ออกมาเฉพาะใช้ skill E ใช้ skill Q แล้วสลับตัว ดังนั้นโอกาสที่เลือดซิงฉิวจะลดต่ำกว่า 90% เป็นไปได้น้อยนะครับ นี่คือตัวเลือกดาบ แต่ไม่ได้หมายความว่าดาบนี้ดีสุด เพียงแต่ว่าประหยัดสุดนะครับ ประหยัดสุด เพราะว่า สำหรับบางท่านก็ อาจจะไม่ได้ สุ่มกาชาอาวุธ หรือว่าสุ่มกาชาเราได้อาวุธ 4 ดาว 5 ดาวแรงๆมาใช้นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่า ดาบตัวนี้นะครับ น่าจะมีใช้กันหลายคน ผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ ส่วน Artifact นะครับ ถ้าเราเลือกที่จะเล่น Support แบบ เลือดเยอะนะ ก็คือตัวละครซิงฉิวเนี่ย ถ้าคุณเล่น Support แบบว่า ฮิวแรง ฮิวแรงเลือดเยอะ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ 1 Ultimate ของซิงฉิวเนี่ยจะมาไวมาก เพราะว่าเราเลือกที่จะ ใช้ออฟฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ HP ในตัวละครของเราเนี่ย มันจะมีออฟที่เราเลือกไม่ได้อยู่ 2 ออฟก็คือขนนกกับดอกไม้ พวกนี้ออฟหลักจะเป็นโจมตีแบบธรรมดา กับพลังชีวิตดิบๆ แต่ว่าเราสามารถเลือกได้อีก 3 ออฟนะครับ ก็คือหน้ากาก นาฬิกา แล้วก็ถ้วย แล้วก็ออฟอีกอย่างหนึ่งก็คือออฟอาวุธนะครับออฟรองอาวุธ ถ้าสมมุติว่าคุณเล่นเป็นสาย support แบบ full support เลยนะครับ ก็จะมีส่วนของอาวุธนาฬิกาถ้วย แล้วก็หน้ากากนะครับ ถ้วยเนี่ย fix ไปเลยว่าเป็น โบนัสนะครับ เป็นโบนัสความเสียหายน้ำแน่นอน ส่วนดาบ แล้วก็นาฬิกา นะครับ แล้วก็หน้ากาก อันเนี้ยสามอย่างเนี้ยให้เลือกเอาว่าจะเอาฟื้นฟูพลังงานกับHP เลือดนะครับ กี่ชิ้น คุณจะเอาฟื้นฟูพลังงาน 1 HP 2 ก็ได้ หรือจะฟื้นฟูพลังงาน 2 HP 1 ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นสาย support ที่ เน้นเปิดโล่ นะครับ เน้นเปิดโล่อย่างนี้ แล้วก็เน้น ultimate มาบ่อยๆ ultimate จะสร้างความเสียหายได้ประมาณ 500 นะครับ ถ้าคุณเล่น full support นะ มันจะสร้างความเสียหายได้เล่มละ 500 3 เล่มก็ประมาณ 1,500 ก็ถือว่าไม่แรงนัก แต่ก็ไม่น่าเกลียด ถ้าคิดซะว่าคุณจะเอาเป็น support เพื่อทำปฏิกิริยาธาตุด้วย แล้วก็เสริมในด้าน damage นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะเล่นแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นสายที่ผมกำลังจะแนะนำต่อไปนี้ก็คือสายเน้น DPS นะครับ ก็จะเป็น Artifact เนี่ย หน้ากากก็จะเป็นอัตรา cri หรือไม่ก็ Critical Damage เลย อันนี้ผมใส่สีม่วงเพราะว่าผมหาที่ดีกว่านี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้อยากใส่สีม่วง ก็เลยเป็นแบบนี้ไป ถ้วยจะเป็นความเสียหายน้ำนะครับ ไม่ว่าจะสายไหนก็เป็นถ้วยน้ำ หรือถ้าคุณอยากจะ support สูริมทิมตำนะครับ ในสายก่อนหน้านี้คือสาย sup defense เนี่ย คุณจะเอาเป็นเลือดก็ได้ แล้วแต่ ตามสบายเลย ส่วน ตรงนี้จะเป็น นาฬิกาจะเป็นโจมตีนะครับ ออฟแน่นอนครับถ้าคุณเลือกได้ ออฟรองนะครับ ควรจะมีทั้ง cri rate และ cri damage ถ้าเลือกได้นะครับ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ ออฟหลักตรงก็โอเค มีโบนัสการฟื้นฟูพลังงานก็โอเคครับ เนี่ยผมก็พยายามหานะ แต่ว่า ถ้ามันไม่มีก็คือได้เท่านี้ก็เท่านี้นะครับ status รวม พลังโจมตีตัวนี้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่า อัตรา cri จะเยอะ แล้วก็ความแรง cri ก็เยอะด้วย แน่นอนว่า status ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เมื่อซิงฉิว ultimate แล้วเข้าไปหลบไปแอบ ด้านหลังอ่ะด้านหลังทีมอ่ะ ultimate ของซิงฉิวเนี่ยจะอ้างอิงตาม status นี้นะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูเรื่อยไป ดังนั้นเป็นตัวละครที่ดีมาก มาดูพรสวรรค์ก่อน skill ที่เราใช้จริงๆเนี่ยจะมีแค่2 skill นะครับ ดังนั้นเราจะอัพพรสวรรค์เต็มแค่2 skill นี้ ตัวละครนี้คู่ควรแก่การปั้นถึง 80 นะครับ แต่ตอนนี้ผมปั้น 70 ละกำลังรอปั้นตัวอื่นอยู่ ค่าสถานะ skill ของตัวนี้เนี่ยสะบัดปุ๊บสร้างความเสียหาย แล้วก็จะมีดาบ นะครับ พื้นฐานจะเป็นดาบ3เล่มเอามาจะวนรอบตัว ดาบ3เล่มเนี้ย เมื่อโดนกระทบจากการโจมตีจะลดนะครับลดทอน damage ได้ 25% เมื่อคุณอัพเลเวลสูงๆ พอลดทอน damage เสร็จปุ๊บ ดาบเล่มนั้นก็จะ heal ด้วย แล้วก็จะ heal เป็น คิดตาม max HP ของซิงฉิว ถ้าเกิดว่าซิงฉิวเลือดเยอะก็ heal แรงนะครับ ดังนั้น ถ้าเป็นสาย damage ที่ผมแนะนำณตอนนี้มันจะ heal ไม่แรง แต่ไม่เป็นไร เราได้ความแรงของ skill มาเสริม ส่วน ถ้าเกิดว่าคุณอัพดวงคุณปลดดาว ดาบเนี่ยก็จะกลายเป็น4เล่มแทนนะครับ แล้วพอหมดระยะเวลาเนี่ยมันก็จะฮิวให้เลย ไม่ต้องรอให้ดาบแตกก่อน ultimate ของซิงฉิวอันนี้ก็จะเรียกดาบ3เล่มมานะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูไปเรื่อยๆ ต่อเนื่อง 15 วินาที cooldown 20 วิ พลังงานธาตุค่อนข้างสูง ถ้าเล่นสายนี้มันจะฟื้นฟูพลังงานช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ช่วยได้ดีตอนมันมา คราวนี้มาดูพรสวรรค์กันบ้าง เอ้ยมาดูปลดดาวนะครับ ปลดดาวเนี่ย ตัวละครซิงฉิวยิ่งปลดเยอะยิ่งดี ก็เหมือนกับตัวทั่วไปนั่นแหละครับ จะถามว่า ไม่ปลดเล่นได้ไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ปลดเล่นได้นะครับ แต่ถ้าอยากปลดขอสัก2เป็นอย่างน้อย 1 คืออะไร ดาบจาก skill E เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 3 เป็น 4 เล่ม อันนี้ก็ดี เพิ่มเพราะว่า พอจบเนี่ย ถ้าคุณไม่โดนอะไรเลย คุณก็ได้ heal จากดาบ 4 เล่ม มันก็ต้องดีกว่า 3 เล่ม หรือต่อให้คุณโดน damage อย่างน้อยคุณก็บล็อก 25% ได้ 3 hit เอ้ยได้ 4 hit จาก 3 hit ก็ดีอีก 2 กลุ่มดาวที่ 2 ระยะเวลาคงอยู่ของ ultimate นานขึ้น 3 วินาที นานขึ้น 3 วินาทีก็ดี โจมตีได้สัก 2 ที นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครถูกโจมตีด้วยเนี่ยฝนดาบเนี่ย ความต้านทานน้ำลดลง 15% นะครับ ก็ดีอีก 3 ปลดดาว 3 เพิ่ม level skill นะครับของ skill Q อันนี้ก็ดาวที่ 4 นะครับ ดาวที่ 4 ระยะเวลาคงอยู่ของ skill Q เนี่ย ถ้ามันยังอยู่นะ เวลาคุณใช้ skill E นะครับ มันจะเพิ่มความเสียหายอีก 50% ก็คือ skill E จะแรงมาก แต่ skill E นี่พื้นฐานมัน cooldown นานนะ แรงๆก็โอเค ดาวที่ 5 เพิ่มนะเพิ่มเลเวล skill ของ skill E ดาวที่ 6 อันนี้ แรงมาก นะครับ ก็คือ ทุกการปล่อยการโจมตีด้วยฝนดาบก็คือ skill Q อ่ะ เวลามันมีฝนดาบพุ่งไปเสียบศัตรูเลยครับ มันจะเพิ่มความเสียหายของฝนดาบครั้งต่อไปให้มากขึ้น แล้วก็จะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้ซิงฉิวด้วย ก็จะทำให้ซิงฉิวมีพลังงานธาตุพร้อมใช้ในระดับต่อไปเร็วขึ้น นะครับ ก็ดีอ่ะ จริงๆปลด 6 ได้ก็ดี แต่อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็เอา 1 นะครับ อย่างไม่ได้ไม่ได้เลยก็ขอสัก 1 แต่ไม่ปลดเลยก็เล่นได้เช่นกันครับ อ่ะ เดี๋ยวไปทดสอบตัวละครแล้วกัน อันนี้ก็เดี๋ยวให้ศัตรูตีก่อนแล้วกันนะครับ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ อันนี้สลามน้ำนะ เราตีไม่เข้าอยู่แล้วล่ะ นี่ครับ เห็นไหมครับ บล็อกแล้วก็ฮิว มันจะฮิวได้ไม่แรงนะครับ ดาบหนึ่งฮิวได้แค่900กว่า แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่า โดยพื้นฐานเราไม่ได้ยืนรับนะครับ เราไม่ได้ยืนรับ การโจมตีศัตรูอยู่แล้วนะครับ เราก็ เล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็หลบบ้างบางโอกาส ด้วยความที่ซิงฉิวเนี่ยมักจะอยู่ในหลังตลอดเวลา จะได้รับพลังงานธาตุไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ดังนั้นเวลาที่คุณใช้ skill E เนี่ย ตอนอนูธาตุมันไหลย้อนกลับมานะครับ ให้คงซิงฉิวไว้จนกว่าอนูธาตุจะรับหมดนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นตัวอื่น ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ แน่นอนครับว่าเมื่อ skill ดาบรอบตัวเราหมดเนี่ย เราสามารถเอาซิงฉิวเนี่ยมากด E ต่อได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ skill Q เนี่ย นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ skill Q มันก็จะมี ดาบรอบตัวเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้มีการโจมตีในจังหวะแรก
急がないと。
เนี่ยครับ ฮิตละ 1,900
やあ。急がないと。急がないと。歌よ錦と。逃がさない。急がないと。はあ。急がないと。形は精神とともに。逃がさない。急がないと。諦めなさい。その命いただいたわ。股間奥義。無駄な努力をやめた。や。
รูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ทำของได้แรงกว่านี้ ก็จะยิ่งแรงกว่านี้เข้าไปอีก ส่วนการ combo ธาตุซิงฉิว
名月や
นะครับซิงฉิวไปได้กับทุกๆธาตุนะครับ
夜を独歩す傍らに
หินก็ไปได้
悪竜バスもまた一見。
หินไปได้ ถึงมันจะไม่มีปฏิกิริยาธาตุที่ เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนที่มันจะแรงๆนะครับแต่ก็ไปได้ ถ้าไปกับสายฟ้านะครับก็เพิ่มช็อตเพิ่มความเสียหายเรื่อง ไฟฟ้าช็อตนะครับถ้าไปกับ พวกสายน้ำแข็งก็ไปทำให้ศัตรูติดแข็งได้ก็ทำ damage ได้ดีขึ้นนะปลอดภัยในการเล่นมากขึ้นถ้าไปกับไฟก็ทำให้เกิดการระเหยได้ด้วยแม้แต่กับน้ำนะแม้แต่กับน้ำก็น่าที่จะหนิบไปด้วยถ้าคุณจะเล่นการโจมตีน้ำเพราะว่า ในการปลดดาวดวงที่2เนี่ยมันจะทำให้ลดความต้านทานน้ำลง 15% นะครับ พวกชายเนี่ยชายจะเหน็บซิงฉิวไปด้วยก็ได้แต่ว่า อาจจะเอาเป็นทำเป็นสาย full sup นะครับเพราะว่า full sup ที่เกี่ยวกับเลือดแล้วก็ ฟื้นฟูพลังงานเพราะว่า พื้นฐานชายก็โจมตีแรงมากๆอยู่แล้วเอาไปลด damage เอาไปลดความต้านทานน้ำ 15% ก็โอเค นะครับงั้นก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงโปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง